Traffic Channel T V Online.
สวนนงนุชพัทยาได้ฤกษ์ดีเปลี่ยนธงมนตราสัญลักษณ์แห่งความโชคดีเสริมสิริมงคลจำนวนเก้าผืน เมื่อวันพุธที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายกำพลตันสัจจา ประธานสวนนงนุชพัทยาพร้อมคณะผู้บริหาร ร่วมประกอบพิธีเปลี่ยนธงตราจากประเทศภูฏานจำนวนเก้าผืนในเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีได้นิมนต์พระครูเกษมกิตติโสพลเจ้าคณะตำบลภูนตาหลวงและพระสงฆ์รวมจำนวนเก้ารูปมาประกอบพิธีปิดทองและเจิมธงมนตราพร้อมสวดชัยมงคลคาถาในพิธี การเปลี่ยนธงมนตราในครั้งนี้ทางสวนนงนุชพัทยาประกอบพิธีเร็วขึ้นเนื่องจากในช่วงเวลาที่ผ่านมาเป็นฤดูฝนทำให้ธงชำรุดและเสื่อมสภาพ ซึ่งการเปลี่ยนธงมนตรากำหนดไว้ทุกๆหกเดือนส่วนธงชุดใหม่ที่ได้ใช้ในแต่ละครั้งจะได้รับมอบธงจากสถานทูตภูฏานประจำประเทศไทยมาโดยตลอด สำหรับธงมนตราเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนแห่งความโชคดีในยุคแรกผ้าที่ใช้ทำธงถูกย้อมสีด้วยสีธรรมชาติกำหนดขึ้นจากธาตุทั้งห้านั้นคือ ดินน้ำลมไฟและอากาศธาตุเป็นธงที่จารึกบทสวดมนต์ไว้บนผืนธงโดยมีห้าสี มีนัยยะถึงธาตุทั้งห้านั้นคือ สีขาวที่มีความหมายถึงธาตุลม สีแดงที่มีความหมายถึงธาตุไฟ สีฟ้าหรือสีน้ำเงินก็คืออากาศธาตุ สีเขียวหมายถึงธาตุน้ำ และสีเหลืองหมายถึงธาตุดิน แม้นัยยะบางตำราอาจนิยามต่างกันออกไปแต่ก็ยังยึดถึงธาตุทั้งห้าเป็นพื้นฐาน ขึ้นอยู่กับตำราหรือความหมายที่มีผู้แปลขึ้นมา นอกจากนี้ยังมีคำบอกเล่าจากรุ่นสู่รุ่นของผู้คนแถบเทือกเขาหิมาลัย เพื่อใช้เป็นเครื่องปัดเป่ายามเจ็บไข้ได้ป่วยขอพรยามมีความสุข ธาตุทั้งห้ามีความหมายไม่เฉพาะแต่กับคนในแถบนี้แต่ยังมีความหมายกับชาวเอเชียเป็นวงกว้างนั่นคือธาตุทั้งห้าประกอบรวมกันขึ้นมาหมายถึงธรรมชาติ ร่างกายมนุษย์เองก็ประกอบด้วยธาตุทั้งห้า การเคารพต่อธรรมชาติเป็นวิถีของชาวเอเชียไม่ว่าจะเป็นผู้คนที่มีความเชื่อในรูปแบบใดโดยเฉพาะผู้คนแถบเทือกเขาหิมาลัย ที่ได้รับอิทธิพลของศาสนาพุทธซึ่งปัจจุบันนับถือนิกายวัชรยานที่ยังมีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายไม่ปรุงแต่งและนอบน้อมต่อธรรมชาติ ธงมนตราได้กำเนิดขึ้นแถบเทือกเขาหิมาลัยในทิเบตในยุคนั้น ชาวบ้านได้ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ ไม่มีการสัญจร และการเข้าถึงสาธารณูปโภคอื่น ๆ เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจได้ถูกกำหนดขึ้นโดยนักบวชของลัทธิบอน ที่ยังคงบูชาภูตผีวิญญาณ ธงมนตราในยุคแรกถูกย้อมสีด้วยสีธรรมชาติกำหนดขึ้นจากธาตุทั้งห้านั้นคือดินน้ำลมไฟและอากาศธาตุ เพื่อเป็นเครื่องปัดเป่ายามเจ็บไข้ได้ป่วย ขอพรยามมีสุข และเป็นสัญลักษณ์ของความเคารพต่อธรรมชาติ เพื่อให้ภูตผีวิญญาณคุ้มครองนั่นเอง ในสวนนงนุชพัทยายังมีที่เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชมเพื่อไหว้ขอพรอีกมากมายเช่น พระเก้าวัด พิพิธภัณฑ์พุทธคุณ พระพรหม พระพิฆเนศเป็นต้น
Traffic Channel T V Online.